ประวัติและประเภทของกุมารทอง กุมารทองนั้นเป็นเครื่องรางของขลังที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล เป็นที่นับถือคุ้นเคยของคนรุ่นปู่ย่า แม้กระทั่งทุกวันนี้ความเชื่อในเรื่องของกุมารทองนั้นยังคงเป็นที่นิยมกันอยู่ โดยจะเห็นได้จาก การที่ร้านค้าหรือผู้ประกอบกิจการต่างๆ มักจะมีหุ่นกุมารทองตั้งไว้บูชา ไว้ด้วยความเชื่อที่ว่ากุมารทองนั้นจะสามารถเรียกลูกค้าให้เข้าร้านหรือให้โชคลาภแก่ผู้เลี้ยง ตำนานกุมารทองจากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน นั้นได้กล่าวถึงการกำเนิดของกุมารทองไว้ตอนหนึ่งว่า ขุนแผนจับนางบัวคลี่เมียของตนคิดวางยาพิษเพื่อจะฆ่าตน จึงได้ลงมือฆ่านางบัวคลี่ แล้วจึงผ่าท้องของนางเพื่อเอาบุตรชายภายในท้องนั้น มาทำเป็นกุมารทอง โดยทำพิธีย่างศพเด็กและปิดทองคำเปลวจนกระทั่งกลายเป็นผีกุมารทอง แล้วใส่ห่อผ้าไว้ กุมารทองจัดได้ว่าสำคัญสำหรับขุนแผนมาก เพราะกุมารทองนั้นก็เป็นบุตรคนหนึ่งของขุนแผนเช่นกัน เหตุที่กุมารทองนั้นถูกจัดให้เป็นของวิเศษอย่างหนึ่งนั้น สันนิษฐานได้ว่าได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยขุนแผน ซึ่งอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยา และได้รับสืบทอดจนมาถึงในยุคปัจจุบัน แต่การสร้างกุมารทองนั้นไม่สามารถทำแบบขุนแผนได้ เนื่องจากผิดกฎหมายและศีลธรรม กุมารทองนั้นมีสองประเภทคือ กุมารทองที่มีฤทธิ์ทางด้านทำร้ายศัตรู และอีกประเภทคือด้านเมตตามหานิยม กุมารทองประเภทแรกนั้นจะมีความดุร้ายอยู่มาก มักไว้ใช้สังหารหรือทำร้ายศัตรู เฝ้าบ้านเฝ้าเรือน ด้วยการฆ่าคนที่มาบุกรุกบ้าน กุมารทองจำพวกนี้ยังคงนิยมอยู่ในเฉพาะนักไสยเวทมนต์ดำที่เก่งกล้าแถบเขมร กุมารทองอีกประเภทหนึ่ง นั้นมีไว้เฝ้าบ้าน เรียกลูกค้า เป็นความเมตตามหานิยม ไม่มีชื่อเรียกโดยเฉพาะ โดยทั่วไป ผู้บูชาจะตั้งชื่อเอง โดยจะตั้งชื่อที่เป็นมงคล เรียกทรัพย์ต่างๆ กุมารทองชนิดนี้จะไม่มีความดุร้าย สามารถเลี้ยงกันได้ทุกคน ไม่มีอันตราย เหมือนอย่างกุมารทองชนิดข้างต้น กุมารทองทางเมตตานี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการเฝ้าบ้านและเรียกลูกค้าครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอให้เกร็ดความรู้นะครับในเรื่องของประวัติและประเภทของกุมารทองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ